พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตผมจะไปตบหมึกแต่โดนหมึกตกอ่ะ
รู้จักเปล่านาฮีเยอรมันไม่ได้โง่มึงเอามาทำไมล่ะ
เฮ้ย
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
มันใช่ที่ไหนล่ะมันกล่องใส่ของ พก
<laughs> เซฟเขาไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเพราะฉะนั้นเราจะกดไปเลย
มึงเอาจริงดิ
อ๋อ อ๋อเนี่ย <laughs> เนี่ย
มึงเอาจริงดิ
เออ ฮะ
อ่ะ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 
อะไรวะไม่รู้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แค่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรพี่โอ๊ตแต่แค่ ใครอะ มาลงมา มาไหนมาไหน สวัสดีครับ
ยายกดแล้วได้แล้ว
ใครครับ
ยาย
โทรผิดเบอร์หรือเปล่าครับ
หืม
โทรผิดเบอร์หรือเปล่าครับ อืมผิดเบอร์ <laughs> กูว่าละ นั่นไงกูว่าแล้วโทรผิดเบอร์จริงด้วย เขาว่าไอ้นี่ก็นั่นแหละตอนที่ยิน <laughs> แย้ก็โทรแล้วก็ โทรผิดเบอร์เปล่าครับแล้วเขาวางสายไปเลย ก็ยังไม่หยุดก็แค่นี่
เป็นการพิมพ์ที่ใช้ได้
อย่างนี้ก็ได้เหรอะ นี่ก็ได้เหรอะ เป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ได้
ได้ ได้
ได้
เหี้ย
ก็เรียเลย ไม่รู้อะ
อืม เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียด เหี้ย
ใครเล่นไหมครับ
ฮะ
ใครเล่นไหมครับ
กูก็ไม่รู้ โอ๊ตเปล่า
ใครเล่นแมวใครเล่นไหมครับ
แม่
ใครเล่น
จากงั้น
แล้วถ้าเราเพิ่มเสียงเข้าไป
เออ
ระเบิดนิวเคลียร์ลงครับทุกคน
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เรื่องอะไรกูเนี่ย
ป้าต้องปืนกลแล้วแหละ อยู่ดีกูก็สงสารกูหลัง โอ้ชีวิต ใครมายิงปืนอะไรแถวนี้วะ
ก็มึงได้เพลงนอนรับอีกอันแน่ๆเลยเซฟ
เพลงอะไร
เอาเราไปฟังดูเผื่อได้
เออ
อ่ะ
มีการส่งมาในเฟซแล้วก็ปุ๊บ อันนี้ของใครเนี่ย
อันนี้จากเกม Blue Archive อ่ะกูให้ไอ้นี่ไปแล้วกัน เดี๋ยวให้ไปทางไอ้นี่เลย
กูได้เพลง background ด้านหลังไอ้สัตว์
มึงรอนะเว้ย background บางอันมีลิขสิทธิ์เด้อระวัง
อืม
โดยเฉพาะของบัวใครละที่กูส่งไปอ่ะอันนั้นมีลิขสิทธิ์เลยแหละ
ลิขสิทธิ์ล้วนเลยอะ
เพราะว่าอันนั้นเป็น original music ของเขา
แต่เอาไปฟังเพลงตอนทำมามันก็เพลินดีนะ
แต่ถ้าเป็นของอันเนี้ย เพลงที
พัก่พัก พัก
ลูชาเคยใช้อะรู้จักไหม
พักพักพัก
ครับ
กูส่งอะไรไปดู
ฮะ ไหนดี อ๋อดูไปแล้วอันเนี้ย <laughs> จับมันแมวเลย <laughs> เอามาเล่นมุกเหรอจำมันแมวเลย
จับเหมือนแมวเลยพี่จริง
ก็มันเป็นแมว
<laughs> ก็น้องเขาเป็นแมว
กูเกลียดมึงไอ้ตี
นาโช เนโกะ
โอ้
ใช่ไหมพี่โอ๊ตนาโชเนโกะเนาะ ใช่ไหมนาโชเนาะอืม ใช่แหละ
My name my name
นาโชน่ารักเนาะพี่โอ๊ต
เออ
ใช่ไหม
อืม
นาโชน่ารักเนาะ <laughs> พอๆกับลูกตัวเองเลย
ทวิตเขียนว่าไงดีวะ
อย่างนั้นแหละ
ทวิตเป็นตัวอะไรบ้างวะไอ้เหี้ยกูลืม
ทวิตไหนอะ
ทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์ทวิชทีวี
ก็มีตัวอะไรบ้าง
อ้าวหายเลย
มันมีตัวอะไรบ้างวะ
ทวิตเตอร์หรือทวิชทีวี
ทวิตเตอร์
ก็ทวิต ก็ทวิต
ไม่ใช่ตัวมีตัวอักษรอะไรบ้าง กูลืม
เนี่ยอันเนี้ยถูกใจไหม
ลิขสิทธิ์ไหม
ลิขสิทธิ์ดิ
ตัดออกไอสัตว์ตรงนี้ตัดออก
เนี่ยถ้าไม่มีลิขสิทธิ์จะเป็นอันนี้ อันไหนวะอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง หาแบบ เนี่ยแหละอันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์
เออตรงนี้ เอออันนี้เหมือนเคยฟังเลย
ก็ของรูเชียไง ตอนหน้ารถเข้าอ่ะ อันนี้ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นของรูเชียแต่ว่านี่แต่ว่าไปเอาของคนอื่นมาเหมือนเดิม
อันนี้ไว้สำหรับเพลินๆนี้อะ
อืม
เออไอ้จริงก็ตามหาเพลงนี้อยู่ว่ามันเพลงอะไร
เพลงชื่อตีสองยี่สิบสาม
ปี223
2.23 2.23นั่นคือชื่อเพลง
2.23นี่ชื่อเพลงแล้วเนี่ย
อืม ชื่อเพลง ของชาโร่ เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คนประเทศอื่นเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม เขาคือคนญี่ปุ่น โอไฮโอสกาย Good morning world เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
พูดปุ๊บอยากเปิดแต่ว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดก
ลิขสิทธิ์หาแดกกู
ไม่เป็นไรน่าเพลงอื่นก็ได้ อย่างเช่น หาแบบ อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเอออันเนี้ย
お昼寝に
อืม
ちょうどいい場所はどこかな？
อืม
<laughs> ไปไปนอนกันทุกคน
นอนกันเลย
<laughs> ไปนอนกันทุกคน ไปนอน
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ เนี่ย
お昼寝にちょうどいい場所はどこかな？
นั่นแหละไปนอนกันไปทุกคน
โอ้ โอ้
ไปพี่โอ๊ตไปนอนกัน ไปพี่โอ๊ตไปนอนกันไปพี่ เป็นบ้าไปแล้วพี่โอ๊ตกู
เป็นเบี้ย
ไม่นะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไม่น่ารีบไปเลย ไม่นะพี่โอ๊ต
ฮะ
เป็นเดียวเพลงไง
ลิขสิทธิ์ไหม
แล้วมันเกี่ยวมีลิขสิทธิ์ป่ะ
ลิขสิทธิ์หาแดกกูไหม
แดกดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตัดตัดตัด
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ลิขสิทธิ์ไหม ลิขสิทธิ์ไหม
เซฟสิบ เนี่ยเนี่ยเซฟทำเป็นเพลงเนี้ยเนี่ยถ้ามีเสียงเพลงประมาณเนี้ยให้มึงตัดออกเลย เซฟสิบเซฟสิบ
ลิขสิทธิ์หาแดกกูอีก
ไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้อันนั้นนะ
ลงไม่ได้ตัดตัดตัด
ตัดเยอะเลย
君のルールはอะไรวะ
ไม่รู้ เอ๊ะไม่รู้เลย
ลิขสิทธิ์ไหม
ไม่รู้ถามพี่โอ๊ตอะไอเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมพี่ อาเมโนอะ
โอ๊ต ลิขสิทธิ์ไหมลิขสิทธิ์แล้วกูจะได้ตัด
เอ๊ะ ไม่รู้
ไอ้เหี้ยไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครรู้เลยอะนั่นกูขอตัดก่อน เพื่อความมั่นใจ
脅しじゃん。はあ、なるほどね。
ไอ้เนี่ย เย็ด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 
ก็ผิด <laughs> มันอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เอามงกุฎมายังไง
ไอ้เหี้ย
มัง
ไอ้เหี้ยเปิดเพลงยืนยืนดึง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  มาจากไหน
ตึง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  ตึงตึง ตึมตึม
เดี๋ยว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 
ลิขสิทธิ์ไหม
เด็ก
เด็กไอ้เหี้ยตัด
แต่เนี่ย
ลิขสิทธิ์ไหม
มึงเชื่อมีเหรอไอ้เหี้ยเพลงแฟนเมดเนี่ย
โอ้เปิดมาแม่งลิขสิทธิ์ถามหาตัดอีกอันนึง
ประกายไฟ พัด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  ฮือ คราวเด่นสดใส
มีคนมา เมื่อเช้ามาก่อนนะครับ
บอทเพลง บอทเพลงบอทเพลงเข้ามา <laughs> กูเปิดเพลงให้ได้
ป๊อกป๊อก
สามารถ request เพลงได้นะครับ
ป๊อก ป๊อก เมื่อเช้ามันก็ประเดิมก่อนเลยแบทเทิลฟิลด์
<laughs> ฮา อะไร
เมื่อเช้ามันก็ประเดิมก่อนเลยแบทเทิลฟิลด์
ใช่ ไปบึ้มเล่น ไประเบิดเล่นใน Battlefield พี่ <laughs> เกมออกจะสนุกยกเว้นว่าแม่งมีโปรแค่นั้นแหละ คิด นี่ มึงคิดสิคิดมึงคิด ก็ให้มึงคิดไง <laughs> ให้มึงคิด ก็กูให้มึงคิดก็กูให้มึงคิด <laughs> มึงงงอะไรเนี่ย <laughs> มึงยังไม่เข้าใจมุกกูอีกเหรอ ก็เมื่อกี้มึงบอกว่าโง่กูคิดสิคิด <laughs> ก็กูดีมึงบอก โง่กูบอกคิดสิคิด กูผิดตรงไหนอะ อ้าวอ้าวกูฟาดเลย แล้วเอาดีใครก็ได้ <laughs> เพียวเพียวเพียว
ฮะ
เพียวผมกลายเป็นบอทเพลงโดยสมบูรณ์แบบไปแล้วพี่ <laughs> คือแบบมีกระทั่ง soundboard แม้กระทั่งเพลงอ่ะขนาดเพลงยังมีอ่ะ
เป็นคนยังไงอะเราอะ
เนี่ยเพลงเนี่ย เพลงยังมีเนี่ยเพลงเนี่ย <laughs> เยอะเวอร์ไป
เดี๋ยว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 
คุณนะพี่ออสว่าไหม เพลงอะไรเนาะคุณ
อืม ใจเย็น
คุณเนาะคุณเนาะเพลงเนี้ย แป๊บนึง เคลียร์เพลงแบบโอเค นี่ไปเจอมีมนี้ในตำนาน <laughs> คุณไหม คุณไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ แล้วก็เสียงที่คุณเคย
なあ。
<laughs>
脅しじゃん。あ、はあ、なるほどね。
อ่านารุโฮโดเร ไม่เป็นไรขึ้นนะครับทุกคน นี่ ไปฟังเพลงชิวๆกันครับทุกคน กูกลายเป็นบอทเพลงโดยสมบูรณ์แบบไปละ <laughs> จะไว้ผมคือบอทเพลงนะครับ เรียกใช้บริการเพลงได้ครับ <laughs> เนี่ยมันคราวหน้ามึงไม่ต้องเปิดเพลงแล้วไอ้ไม่ต้องเปิดบทเพลงแล้วเปิดกูนี่เลย <laughs> อ้าว พี่โอ๊ตไม่นะพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตพี่ร้านรีบไปเลยพี่
ขอเข้าใหม่เฉยๆ
อ๋อ <laughs> ชอบเลย <laughs> ชอบเลยดวก อะ <laughs> เป็น
เอาใหม่ดิก่อนจบคลิปเอาใหม่ดิ
<laughs> แต่ก่อนจะจบคลิป
รัวๆดิ เหี้ยเนี่ยเหี้ย
พอใจยัง
พอใจพอใจแล้วปิดคลิป
พอใจยัง <laughs>